สวัสดีครับทุกคน เราทุกคนคงเคยได้ยินประโยคที่ว่า เงินทองของนอกกาย ตายไปก็เอาไปไม่ได้ ซึ่งมันก็จริงครับ แต่ในโลกปัจจุบันนี้ การขาดเงินทองอาจทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบาก และอาจจะทำให้เราไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำจริง ๆ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนรุ่นใหม่ทุกคน นั่นคือ การบริหารเงินครับ ผมเชื่อว่าการบริหารเงินไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อ หรือต้องใช้ความรู้ด้านการเงินที่ซับซ้อนเลยครับ แต่เป็นเหมือนกับทักษะชีวิตอย่างหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาดู วิธีบริหารเงินฉบับคนรุ่นใหม่ ที่ทำได้ง่าย ๆ แต่ได้ผลจริง เพื่อให้เงินทองไม่ใช่แค่ของนอกกายอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ หนึ่ง. เปลี่ยน mindset เงินคือเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อเงินครับ เลิกคิดว่าเงินคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิต แต่ให้มองว่ามันคือเครื่องมือที่จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ เช่น เงินจะช่วยให้เราได้เรียนต่อในสิ่งที่เราชอบ ได้ท่องเที่ยวในที่ที่อยากไป หรือได้มีเวลาอยู่กับคนที่เรารักมากขึ้น เมื่อเรามองเงินเป็นเครื่องมือ เราจะเริ่มใช้เงินอย่างมีสติและรู้คุณค่ามากขึ้นครับ แทนที่จะใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เราจะเริ่มคิดว่า การใช้เงินจำนวนนี้จะพาเราเข้าใกล้เป้าหมายในชีวิตได้มากขึ้นหรือเปล่า สอง. รู้จักรายรับและรายจ่ายของตัวเอง การจัดการเงินก็เหมือนกับการเดินทางครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เราก็คงวางแผนการเดินทางต่อไปได้ยาก สิ่งแรกที่ต้องทำคือการจดบันทึกรายรับรายจ่ายครับ ไม่ต้องจดทุกบาททุกสตางค์ก็ได้ครับ แค่จดในหมวดหมู่ใหญ่ ๆ เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าช้อปปิ้ง การจดบันทึกนี้จะทำให้เราเห็นภาพรวมว่า เงินของเราหายไปกับอะไรมากที่สุด เมื่อเราเห็นตัวเลขชัดเจนแล้ว เราก็จะสามารถวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาจจะใช้แอปพลิเคชันช่วยจดบันทึก หรือจะจดในสมุดง่าย ๆ ก็ได้ครับ ขอแค่ทำอย่างสม่ำเสมอ สาม. ใช้หลักการแบ่งเงินเป็นถัง หรือ Bucket System พอเรารู้แล้วว่าเรามีรายจ่ายอะไรบ้าง สิ่งต่อไปคือการแบ่งเงินออกเป็นส่วนๆ ครับ ลองใช้หลักการง่ายๆ ดูครับ เช่น ถังที่ หนึ่ง เงินออมสำหรับอนาคต หรือ Saving สิบเปอร์เซ็นต์เงินส่วนนี้คือส่วนที่เราจะเก็บไว้สำหรับอนาคตครับ เช่น เพื่อการเกษียณ เพื่อดาวน์บ้าน หรือเพื่อเป้าหมายระยะยาวอื่น ๆ ถังที่ สอง เงินสำหรับใช้จ่าย หรือ spending ห้ สิบเปอร์เซ็นต์ เงินส่วนนี้คือค่าใช้จ่ายจำเป็นในชีวิตประจำวันครับ เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าห้อง หรือค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ถังที่ สาม เงินเพื่อการลงทุน หรือ investing ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินส่วนนี้คือส่วนที่เราจะนำไปลงทุนให้งอกเงย เช่น การลงทุนในกองทุนรวม หุ้น หรือสินทรัพย์อื่น ๆ ครับ ถังที่ สี่ เงินเพื่อความสุข หรือ fun ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินส่วนนี้คือส่วนที่ให้รางวัลตัวเองครับ เช่น การไปดูหนัง ฟังเพลง หรือไปเที่ยวในที่ที่ชอบ การมีเงินส่วนนี้จะช่วยให้เราไม่รู้สึกอึดอัดกับการประหยัดมากเกินไปครับ อัตราส่วนเหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนครับ สี่. เริ่มลงทุนแม้จะด้วยเงินน้อยนิด หลายคนคิดว่าการลงทุนต้องใช้เงินเยอะๆครับ แต่ในปัจจุบันเราสามารถเริ่มต้นลงทุนได้ด้วยเงินเพียงหลักร้อยหรือหลักพันบาทเท่านั้นครับ การเริ่มต้นลงทุนเร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีครับ เพราะมันจะทำให้เงินของเรามีโอกาสเติบโตแบบทบต้นในระยะยาว ลองศึกษาเรื่องการลงทุนที่ไม่ซับซ้อนก่อนก็ได้ครับ เช่น กองทุนรวม ซึ่งเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ หรือจะเริ่มต้นจากการออมในบัญชีออมทรัพย์ที่มีดอกเบี้ยสูงๆ ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ การบริหารเงินไม่ได้ทำให้เราเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวครับ แต่ทำให้เราเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้อย่างมีอิสระมากขึ้น และมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่เรารักมากขึ้นอย่างที่ตั้งใจไว้ครับ การเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ แต่เชื่อผมเถอะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่าอย่างแน่นอน จำไว้ครับว่า เงินไม่ใช่ของนอกกาย ถ้าเรารู้จักใช้มันอย่างถูกวิธีสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้เริ่มต้นบริหารเงินในแบบของตัวเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ